มาเบิ่งหมายนี่พี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมกับบ่าวมีอีสานบ้านข่อยเอง มาเบิ่งหมายนี่ มาเบิ่งหมายนี่ สุดยอดอีหลี คลองหนู ขวดเต็มเลย นี่ หมายนี่ เป็นจั่งใดพี่น้องว่า พุ้นนะคลอง พุ้นนะคลอง คลอง เต็มไปเบิดเลย นี่ครับ นี่ นี่ กัดหญ้า บ่เกิน 4-5 มื้อนี่ ฮอยกัด พุ้นนะ เดี๋ยวบ่าวมีพาห่าง ปักไว้แล้ว พามาเบิ่ง นี่ หลังหนึ่ง นี่ นี่ ลวดเฮา ผิดแต่ควายเขามาเหยียบ แล้วก็เพิ่นขังน้ำ นี่หลังหนึ่ง เข้าไปเบิ่งเลย เต็มๆ พี่น้อง เต็มๆ พุ้นละคลอง คลองสวยงามเป็นอย่างยิ่ง บ่าวมีตั้งเป้าไว้มื้ออื่นสองตัว บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เด้อครับเด้อ แต่ก็ต้องลอง โอ้ โอ้ คันสิมาว่าง คันสิมาวื้อกับโคกกับน้ำอย่างเดียว เดี๋ยวเบิ่งหมายกับโคกก่อน นี่ก็แม่น นี่ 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 ช่วงนี้ ดักไว้ปากฮูเลยนี่ นั่นฮู นั่น นั่นพี่น้องฮู โอ้โห ใหม่ๆ เลยพี่น้อง ขี่ใหม่ๆ อยู่นี่ นี่ หนูใหญ่แนวนี่ เป็นหนูใหญ่ครับ โอ้ย หมายแบบนี้ ว่างกับพวกบ่ผ่านเลยนี่ บ่าวมีกล้าบอกเลยนี่ หมู่นี่ขี้มัน นี่แหละครับ เห็นใจหาว แต่ว่า หมอก็ไม่ออก บ่ยินดีนำสิมาหาแนวนี้ แต่ว่าคันมานี่เรียบร้อย บ่าวมีกล้าเว้าเลยนี่เรียบร้อย เดี๋ยว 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 อุ้ย หมู่นี่ก่อนขี้มัน เอา ไปพี่น้อง ซ้ำนี่ก่อน ปลากะหลายเต็มอยู่